ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ตะกรุดตี๋ใหญ่เป็นเครื่องรางของขลังที่ได้รับการกล่าวขวัญมาก มีที่มาคือในยุคที่จอมโจรชื่อดังตี๋ใหญ่ เดินทางมาที่ท่าฉลอม เข้ามาขอพึ่งใบบุญจากหลวงพ่อมาลัย พระเกจิแห่งลุ่มน้ำท่าจีน เจ้าอาวาสวัดบางหญ้าแพรก สมัยนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจมักจะพูดว่าตี๋ใหญ่เป็นผีไม่ใช่คนธรรมดา เพราะสามารถล่องหนหายตัวได้ แต่ความเป็นจริง ตี๋ใหญ่มีวิชามหากำบัง หลังจากนั้นประมาณสามครั้ง ตี๋ใหญ่เข้ามาขอเครื่องรางของขลังจากหลวงพ่อมาลัย และฝากตัวเป็นศิษย์ อีกทั้งยังได้รับปากกับหลวงพ่อว่าจะกลับตัวเป็นคนดี หลวงพ่อจึงมอบตะกรุดผงว่านใบลาน ซึ่งเป็นตะกรุดซึ่งคลึงจากมือของหลวงพ่อมาลัย ทำให้ตี๋ใหญ่รอดพ้นแคล้วคลาดจากการถูกจับกุมอย่างเหลือเชื่อ จนเป็นที่มาของตะกรุดที่ชาวบ้านขนานนามว่าตะกรุดตี๋ใหญ่ ที่มีให้บูชาได้ทำออกมาหลายเนื้อ เช่น ไม้พยุง ไม้มะขาม ไม้เสาโบสถ์เก่า และเหล็กน้ำพี จานด้วยยันมอญ หลวงพ่อบอกว่าตะกรุดนี้ลงคาถาเดียวกับที่ตี๋ใหญ่ได้ไว้บูชา อาจารย์คนเดียวที่เหลืออยู่ของตี๋ใหญ่ ตะกรุดรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อมาลัยท่านจารเองกับมือ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อทำเองทั้งหมด ซึ่งหลวงพ่อทำไว้ให้สำหรับผู้ที่ทำบุญสร้างกุฏิที่วัด ยันมอญนี้เป็นอักขระวิเศษดีครบทุกด้านโดยเฉพาะเมตตามหานิยม และปลุกเสกตามวิธีการมอญโบราณแบบฉบับของหลวงพ่อ จึงเพิ่มพลังอานุภาพของตะกรุดขึ้นไปอีกร้อยเท่าทวีคูณ ทำให้ตะกรุดนี้มีอานุภาพเป็นเลิศ มิต้องสงสัยเป็นแน่แท้ นอกจากพุทธคุณตามชื่อไม้มงคลต่างๆแล้ว ยังดีเด่นทางด้านแคล้วคลาดเป็นที่สุด นอกจากนั้นด้วยบารมีของท่าน ชาวจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง ต่างเชื่อกันว่า หากให้หลวงพ่อมาลัยได้ปะพรมน้ำมนต์และเป่ายันเกาะเพชรแล้ว จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ หลวงพ่อมาลัยมักจะปลุกเสกเดี่ยว ท่านได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆ มาจากครูบาอาจารย์หลายท่านด้วยกัน อาทิ หลวงปู่แก้ว หลวงพ่อสุด และอาจารย์ศิลป์ ปัจจุบันนี้ตะกรุดรุ่นนี้ไม่ค่อยมีพบเห็นในวงการพระเครื่อง สนนราคาอยู่ที่หลักร้อยปลายถึงหลักพันต้น ยังเป็นราคาที่เราเราสามารถจับต้องกันได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่